โอ้ร้อน ร้อนร้อน กระเทียมหอมเลย เจียวกระเทียม เจียวกระเทียม ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าเรามีเครื่องดูดกลิ่นดูดอากาศอยู่นะโอเค สำหรับมื้อนี้ ผัดเส้น ไวๆธรรมดากับไข่2 ฟอง สวัสดีครับมาพบกับช่อง Taaya Rerun เช่นเคยครับ สำหรับคลิปวันนี้ ผมจะทำเส้น ไวๆผัดเส้นไวๆเช่นเคยครับง่ายๆ แต่ไม่ใช่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับมันจะเป็นเส้น แล้วก็เรียกว่าอะไรวะ เส้นไวๆอ่ะ เทคนิคของผมจะทำให้มันไวนะ ปิดให้มันร้อนให้เดือดให้ไว อันนี้ วัตถุดิบที่ผมเตรียมไว้นะ กระเทียมผัก สำหรับวันนี้ผมจะผัดใส่ไข่ ผัดใส่ไข่2 ฟองนะ ไข่2 ฟอง เพิ่มดีกรีด้วย วิตามิน เอาละทีนี้ จะเริ่มจากการรวนไข่ได้ไหม ใส่น้ำมัน เข้าไปในกระทะ เล็กน้อย อุ้ยเยอะไป ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าคือรวนไข่เพื่อผัดกับเส้น รวนไข่ อันนี้มันน่าจะเดือดเร็วมาก กลัวมันจะเดือดเกิน นะ เปิดไฟสักหน่อยไหมชั่วชั่ว ว้าว เหมือนเดิมครับ ถ้าเสียงที่ดังอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะก็ต้องทำใจ ปึ๊บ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 ตะหลิวตะหลิว ชั่วเจอแล้วตะหลิว ใส่เข้าไปกระเทียม ใส่กระเทียมเข้าไป เจียวกระเทียมให้หอม ไม่ใช่เจียวกระเทียมให้หอมหมายความว่าเจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอมๆแล้วเราก็จะรวนไข่ รอสักครู่ นี่ก็ดูเส้นไปด้วยโอ้เดือดแล้วโมโห ว้าว ร้อนอ่ะ นี่ไง ตัว ปิดได้แล้วพอมันเดือดไอ้นี้เดี๋ยวรอเส้นมันอืดสักหน่อยนึง เรียกว่าอะไรวะอืด ไม่ถูกไม่อืด เก็บฝาก่อน โอ้ร้อน ร้อนร้อน กระเทียมหอมเลย เจียวกระเทียม เจียวกระเทียม อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าเรามีเครื่องดูดกลิ่นดูดอากาศอยู่นะโอเค สำหรับมื้อนี้ ผัดเส้น ไวๆธรรมดากับไข่2 ฟอง เอ้ยอะไรหนาเนี่ย ตีไข่เข้าไปโอ้ยเดือดร้อน ทิ้งสิ นี่นะ โอ้ยร้อน ขอเช็ดหน่อย นี่น่าจะลดไฟไหม แรงไปไหม น่าจะลดไฟอ่ะจะแรงไปไหนอ่ะ ยังไง รวนแบบร้อนๆ เทคนิคนิดหน่อย เอาผักใส่ไปกับน้ำเดือดร้อนๆเนี่ย คือลวกผักในตัว ลวกผักในตัวเวลาผัดออกมามันจะลงตัวมากเลย เพราะว่าผัดเนี่ยถ้าเกิดเราไปผัดแบบกระทันหันนะ มันจะแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรวะไม่อร่อยอ่ะไม่กลมกล่อมอ่ะ เก็บ เขียง คั่วไข่ไป ไฟมันอ่อนกว่านี้เปล่าวะอันไหนอ่อนวะ อ๋อโอเคเจอละไฟเบาๆ รวนไข่ไปเรื่อยๆโอเค คือตอนนี้เรายังไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรนะ คือผัดแบบง่ายๆไม่มีอะไรมาก เนี่ยอันนี้ก็รอให้ผักให้เส้นมันอืดนิดหน่อย ปิดเลยดีกว่า ทำความสะอาดเตาตัวเองหมั่นไส้ ทำความสะอาดไปเลย ด้วยความหมั่นไส้ เดี๋ยวเส้นมันอืดผักเนี่ยโอเคผักแบบกำลังสวยเลย ใช้ได้ใช้ได้ ว้าว กับช่องคุณตา Taaya Rerun คลิปแบบเรียวเพียวดิบด้นสด no script นะครับ คลิปนี้เรานี่ผัดเส้น ก็สไตล์เดิมๆเพราะว่าทำอย่างอื่นไม่ค่อยอยากจะเป็นนะ ประมาณนี้ชอบประมาณนี้ โอเคเนี่ยพอเส้นมันอืดนะสักพักนึงเนี่ย เส้นอืดได้ที่เราก็จะ ค่อยเอาลงผัด ปรุงเครื่อง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากก็ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสธรรมดาน้ำปลานิดน้อยอะไรประมาณนั้น เนาะ เนี่ยส่วนไข่ที่เรารวนๆกับกระเทียมไปแล้วเนี่ยประมาณนี้ จะได้เลย เส้นมานี่ผมว่าอาจจะไม่ต้องเปิดแก๊สก็ได้นะ โอเค ผมว่าเส้นได้ที่แล้วล่ะ น่าจะอืดเพียงพอละ อ้าวเลอะเลอะ เลอะนะเธอเลอะเลอะเช็ดสิเลอะก็เช็ดนะ เลอะก็ต้องเช็ด ความสะอาดเราต้องมานะผมเนี่ยไม่ได้เลย โอเค ทีนี้ ผมจะขออนุญาตเอาเส้นลงเลยนะ ผมดูแล้วมันได้ที่แล้วล่ะ ผัดกวางตุ้งโอเคพอประมาณใช้ได้เลย ไปเอาน้ำออกก่อนหรือว่าจะเอาน้ำออกก่อนแล้วกัน ชั่ว โอเค น้ำออกเรียบร้อยคลุกคลิกลงไปเลย ล้างหม้อสิครับรออะไร ล้างมือด้วย เอาละเร่งไฟหน่อยทีเนี้ย ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ เพื่อต้องการผัดให้มันเข้ากัน เส้นกับไข่ ปิดน้ำสิรออะไร ระหว่างผัดเส้นกับไข่ให้มันเข้ากันนะครับ ปรุงรสสิ เริ่มจาก ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย เพราะไอ้พวกนี้มันก็จะเค็มในตัวมันนะ ซอสฝาเขียวอันนี้ใส่สร้างสีสันเล็กน้อย เล็กน้อยอ่ะเพราะว่า อันนี้ไม่เปิดไว้ฝาอุ้ยเล็กน้อยอีกแล้ว น้ำปลาเล็กน้อยด้วย ทีนี้ก็คนให้มันเข้ากัน ทำไปทำมาผมว่าแม่งเหมือนผัดซีอิ๊วอ่ะ แต่ไม่รู้นะผมว่าผมทำเฮ้ยน่าจะกินได้แหละ ฮะเหมือนผัดซีอิ๊วอ่ะ คือเส้น ถ้าเกิดผมจะเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเส้นรวนไข่เนาะ เพราะว่าผักเนี่ยเอ้ยเนื้อผมกินได้แต่เนื้อจริงๆ แล้วก็ นอกจากเนื้อมันเรียกว่าอะไรวะ ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยแล้วกันเนาะผงอะไรไม่รู้อ่ะ กินผงอะไรไม่รู้อ่ะผงอะไรไม่รู้อ่ะ ใส่เข้าไปเถอะ อย่าหล่นสิอย่าหล่น มีผงแล้วเจอผงแล้วอันนี้ผงชู อันนี้ผงชูฉันละแน่นอน ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่รู้อ่ะเยอะเยอะเยอะแต่ละคนเนี่ยคำว่าเยอะไม่รู้แค่ไหนคำว่าเยอะนะ อ้าวผัดเข้าไปผัดให้มันเข้ากัน ไอ้เส้นผัดเนี่ยนะยิ่งแห้งยิ่งดีอ่ะเขาบอก ทำให้มันแห้งๆรวนๆนะ เฮ้ยเนี่ยคือผัดซีอิ๊วดีๆเองเลยเขาบอกเลยเห็นไหม ชัดไหม ผัดซีอิ๊วเลยว่ะผมว่า ผัดให้มันเข้ากันตามมาตรฐาน คือรวนๆให้ไข่กับเส้นเข้ากัน เส้นอาจจะไม่เหลือเป็นชิ้นเดียวละเพราะว่าผมทำเส้นอื่นเลย แต่ไม่รู้อ่ะผมว่ารสชาตินี้น่าจะถูกปากผมล่ะ รสชาติปานกลางจืดๆ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะพอดีเลยประมาณนี้ ถ้าอยากให้หอมหน่อยก็โรยพริกไทยอะไรประมาณนั้น โอเค ปิดไฟแล้ว แต่ว่า ไอ้เรื่องของฮูดดูดอากาศกลิ่นนี่นะโอเค ทำต่อไป เพื่อเก็บกลิ่น ไม่ให้กลิ่นมัน ซ่อนกลิ่นเก็บไว้ให้มันกลิ่นมันออกไป เป็นไงครับกับช่องคุณตา Taaya Rerun คลิปแบบเรียวเพียวดิบด้นสด no script ง่ายๆมาตรฐาน หลายๆท่านก็อาจจะว่าทำไปอย่างเดียวว่าเปล่าเนี่ยก็คือ <coughs> ทำอาหารเนี่ย คือมาตรฐานทำอาหาร อันนี้ผมว่ามันดูน่าทานว่ะเฮ้ยใส่จานดีกว่า ใส่จานเป็นแบนดีกว่าเว้ย มันดูหน้า มันดูหน้าน่ะไข่สองฟองนะ นี่ตักขึ้นมาแค่หนึ่งนะเหลืออีกโอ้ในกระทะนี่ สุดยอด ทีเด็ดเลย หลายๆท่านอาจจะถามว่าเฮ้ยมันทำเป็นได้ไงวะไม่รู้ดิทำเป็นอ่ะ <laughs> ก็ทำเป็นไง โอเค อีกหนึ่งชิ้น เพราะว่าไข่ที่มันมาเฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงไงน่ากินใช่ป่ะ ว้าวสุดยอด เสียดายอ่ะลงไปลงเสียดายเสียดายลงไปลงไป นี่อร่อยอ่ะ โอเคขออนุญาตปิดช่วย ปิดสิเฮ้ย2 1 0อ้าว3 2 1 0อ้าวเฮ้ยไม่ปิดหรอถ่ายที่หน้าไอ้เวน โอเคขออนุญาตล้างกระทะเอ้ยแช่กระทะดีกว่า เดี๋ยวใช้คำว่าล้างเลย ว้าวสุดยอด อันนี้เอาเข้าคืนดีกว่า สมบัติของดีเขา เดี๋ยวหายไปเดี๋ยวจะมีปัญหา โอเคใช้ได้ ชึบ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปผัดเส้นนะครับผัดเส้น